ชาวลาดพร้าววังหินนอนเหงื่อตกไฟดับช่วงกลางดึก โดยเมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 18 กันยายนเกิดไฟดับเป็นวงกว้างในพื้นที่ลาดพร้าวโชคชัย 4 วังหินและนาคนิวาส โดยไฟที่ดับนานเกือบ 2 ชั่วโมงทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างมาก บางส่วนได้ถามหาผู้แทนพื้นที่ว่าไปอยู่ที่ไหน บางส่วนบอกมีแต่ผู้สมัครพรรคคู่แข่ง ที่ออกมาช่วยประสานงานดูแล
เฮ้ยทำไมมันไม่ดับอ่ะ
ไฟสำรอง
เจ๋งว่ะ
นี่คือบรรยากาศนะครับ สดๆเลยนะฮะ ระหว่างทางนะครับ เส้นลาดพร้าวนะครับ ไฟดับทั้งเส้นนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟที่ไหน ในเส้นลาดพร้าว ใช้งานได้เลยนะครับ
ในขณะที่บางส่วนยังอารมณ์ดีโพสต์ขำขันบนโซเชียลจนกลายเป็นกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในวันนี้